เสียวันนี้ครับผู้ชมนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกม ARBS กันแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นตัวละครคอนเทนต์พืชปะทะซอมบี้นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าพืชพวกนี้นะครับจะต้องปกป้องหมูเด้งจากซอมบี้สุดสยองนะฮะที่มันจะไปกินหมูเด้งซึ่งหมูเด้งจะอยู่ข้างในสุดตรงนี้หมูเด้ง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 แต่ไม่ต้องห่วงพืชพวกนี้ถูกสร้างมาเพื่อโจมตีซอมบี้โดยเฉพาะและอีกอย่างเราก็มี Heat Blast จากเบนเทนนะครับนะมาช่วยพ่นไฟใส่นะฮะเอาล่ะมาดูกันนะครับเหล่าพืชจะสามารถต้านซอมบี้ได้หรือเปล่าเอาล่ะลุยพวกเราไปกินหมูเด้งกันเถอะไปทำไมซอมบี้มันวิ่งแปลกๆวะเนี่ยนะครับตอนนี้เหล่าพืชนะครับนะเตรียมพร้อมที่จะยิงแล้วนะฮะส่วน Heat Blast ไม่รู้ทำอะไรได้อุ้ยดูอุ้ยยิงออกมาเหมือนของจริงเลยดูดิปิ้วปิ้วว้าวพวกเราวิ่งไปกินหมูเด้งแล้วแต่ต้องจัดการไอ้พวกพืชพวกบ้านนี้ก่อนนะครับนะเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยอุ้ย Heat Blast พ่นไฟใส่เลยเว้ยเฮ้ยดูดิโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับนะพวกเราไปแล้วไปแล้วไอ้พืชพวกนี้เออมันโดนขวานสับทีเดียวก็ตายแล้วแล้วเข้านะครับโอ้โหเอาเลยเว้ยซอมบี้พวกนี้ไม่ตายง่ายๆนะครับนะแต่ตอนนี้ Heat Blast โอ้ยเละตุ้มเป๊ะไปหมดตอนนี้เหลือพืชแค่สามตัวเท่านั้นไม่และพวกเราสามต่อสองชนะขาดรอยจัดการไอ้พืชนี่ซะเออแล้วต่อมาเหลือพืชตัวเดียวเท่านั้นอ่าเรียบร้อยมันเสร็จเรามันเสร็จเราไปกินหมูเด้งกันโอ้ อาหารนันโอชาหมูเด้ง วันนี้ฉันจะตอนแกไอ้หมูเด้งไอ้เตี้ยหมาตูนอ้าวไม่ไม่ไม่เรียบร้อยนะครับตอนนี้หมูเด้งโดนลุมสกรรมนะครับหรือว่าโดนซอมบี้กระทืบมากกว่าซอมบี้มันเหมือนไม่ได้กินเลยว่ะเออแต่หมูเด้งมันสู้เว้ยนี่ฉันจะงับแกงับขาแม่งงับขากูไม่สนใจใครงับแม่งเลยเออมันอาจจะมากินฉันงับแม่ง หมูเด้งมันสู้เว้ยท่านผู้ชมหมูเด้งมันสู้สู้ตายครับหมูเด้งหมูเด้งจะไม่ยอมเออเป็นอาหารของซอมบี้แน่นอน <laughs> โอเคเอาล่ะถือว่าชุดแรกแพ้นะครับ เฮ้ยเอาล่ะตะกี้ฝั่งหมูเด้งแพ้ไปนะครับหมูเด้งก็ได้จ้างอ่าไอตัวจากโปเกมอนน่ะผมไม่รู้เหมือนกันไอตัวหินน่ะเอาล่ะมาเป็นเหมือนเออสายแท้งให้นะครับนะท่านผู้ชมซึ่งดูแล้วเดี๋ยวไอ้นี่น่าจะต่อยแรงมากเลยโอเคไปดูกันอ่าพวกเรากินหมูเด้งรอบสองนะครับเอาละเว้ยเอาละเว้ยปล่อยพวกเราต่อยมันพวกเราคือองครักษ์หมูเด้งนี่แน่นี่แน่เออเอาละเว้ยเอาละเว้ยยืนหยัดสู้มันให้ได้แล้วเข้าอืมอืมยืนสู้มันยืนสู้มันเร็วเข้าเป็นสายแท้งนะครับนะไอตัวนี้ก็เปรียบเสมือนโปเตโต้นะครับในพืชประทานซอมบี้เออเอาดิโอ้โหแข็งแกร่งนะเนี่ยดูดิเฮ้ยซอมบี้แพ้เลยว่ะซอมบี้แพ้เลยดู ดูดิไม่สู้เลยตายแค่หนึ่งตัวนะครับนะพวกเราเหมือนกับโปเตโต้ในพืชประทานซอมบี้แหละนี่ต่อยต่อย เรียบร้อยเออหมูเด้งรอดอ่าหมูเด้งชนะไว้รอบนี้ แล้วต่อมานะครับนะฝั่งซอมบี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะเอากำลังเสริมมาเพิ่มนั่นก็คือพวกนักรบโครงกระดูกโกเลมลาวาแล้วก็หมานะหมาจากนรกนะฮะคราวนี้เราต้องชนะ <laughs> ส่วนพวกเราก็จะขอสู้ตายเพื่อเป็นกำแพงให้กับหมูเด้งไป พวกเราลุยมันเฮ้อเอาหรอแกไม่สู้ฉันหรอกมาสิพวกโง่นี่โอ้โหต่อยกระดูกแตกเลยนะครับนะท่านผู้ชมดูดินี่คือสงครามโอ้ด้วยหมานี่โดนต่อยหน้าพลิก อ้าวโอ้โหมั่วมาก โคตรมั่วเลยไปแล้วพวกเราโจมตีมันใช้หมันเล็กๆกำกาบของพวกเรานั้นโจมตีมันเลยโอ้ดูไอ้บอดี้นะครับแม่งโดนลุมเลยดูดิโอ้เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิเฮ้ยไอ้พวกซอมบี้โง่ โอ้โหส่วนตัวที่เหลือนะครับเป็นไงโอ้โหตรงนี้เละหมดแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่โอ้โหตัวเดียวก็สู้ได้นะครับกับซอมบี้เฮ้ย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 พี่กามโตเราตุยแล้วนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งโอเคเอาล่ะซอมบี้ ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอโอ้นี่แหละอ่ะย่าอือ เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยบ้าอะไรกันวะเนี่ยแพ้ได้ไงอ๋อแล้วดูนี่ฉันเอา skibidi Astro มา <laughs> ซึ่งไอ้พวกนี้ถูกสร้างมาให้ทำลายล้างวันนี้หมูเด้งจะต้องเป็นของเรา เออแม่งโคตรมั่วเลยแต่ละวันนะครับนะแต่ละมื้อแต่ละ day แม่งจะแย่งหมูเด้งกันให้ได้นะครับนะ วิเอาละพวกเรา <laughs> ยิง missile ตุ่มตุ่มอุ้ยอุ้ยแล้วเข้าเป็นบังเกอร์ให้แล้วเจ้ากามกามหินนะครับนะ พวกเราซอมบี้ ค <laughs> ราวนี้เราชนะชัวร์เฮ้ยเฮ้ยฮิตบัสฮิตบัสฮิตบัสแกมีพลังโอ้โหลาวามโอ้โหฮิตบัสจังล้มไม่นะฮิตบัสล้มแล้วพวกซอมบี้หลุดเข้ามาแล้วไม่ฮิตบัสอีกตัวหนึ่งก็ตุยแล้วนะครับนะโอ้ไม่ไม่ หมูเด้งเป็นของเราอ่าเป็นไงล่ะเออ อ่าหมูเด้งเป็นของเราแล้ว เอาละครับซึ่งฝั่งเราก็ไม่ยอมนะครับนะเอาอุลตร้าแมนมาด้วยเฮ้ยอุลตร้าแมนแม่งมาได้ไงวะเกมแม่งโคตรออกทะเลเลย
อุลตร้าแมนอย่างผมจะไม่ทำให้น้องหมูเด้งผิดหวัง
เออแปลกๆนะเนี่ยไออุลตร้าแมนเนี่ยเอาล่ะมาดูกันขอแก้มือเว้ยลุยเอาแล้ว missile มาแล้วไอเฮลิคอปเตอร์แอสโตโอ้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 โหโดนยิงเปิดกำแพงก่อนเลยนะครับนะกำแพงแตกแล้วเราพืชยิงมันเร็วนะครับนะโอ้โหมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเข้าอุลตร้าแมนทำอะไรสักอย่างเลยสิ
เออยังไม่ถึงตาฉัน
เอาจะถามถึงตามอุ้ยเอาแล้วเว้ยโอ้โหอุลตร้าแมนตาเลเซอร์ใส่เลยดู พวกเราซอมบี้โจมตีมันโอ้ยไม่ไม่ไหวไม่ไหว skibidi อ๋ออุลตร้าแมนก็ไม่ไหวว่ะไม่ไอ้พวกนี้มันโหดเกินไปพวกซอมบี้บ้า และต่อมานี่นะครับเหล่าเพื่อนก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาเหล่าไททันมาช่วยนะฮะตะกี้อุลตร้าแมนทำประโยชน์อะไรไม่ได้แต่คราวนี้โอ้โหไททันมาครบเลยเว้ยเฮ้ยเอาล่ะพวกเราเตรียมพร้อมมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันจะยิง missile ใส่แล้วแล้วเข้าโอ้นักกล้ามของฉันบังไว้โอ้โหมันยิงสองนัดก็ตายแล้วว่านะครับนะไอเฮลิคอปเตอร์นี่แหละไอ missile นี่แหละอันตรายนะครับดูหน้ามันดิเออเอาเราพวกเราเอามันคืนนะฮะเอาดิเอาดิคราวนี้มีไททันมาดิซอมบี้วิ่งเข้ามามึงโดนผ่าเลือดอ่ะมาดิวิ่งเข้ามาดิเดี๋ยวได้ตายกันได้หมดเลยดิดิดิจัดการมันเร็วเข้าโอ้โห ยิงไททันเคเมล่าตัวนี้ก็บอกว่าฉันยังไหวเดี๋ยวฉันบังให้ดูดิบังบังนะครับอุ้ยตายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอออย่าทำให้ไททันทีวีแมนโกรธนะเว้ยกูบอกเลยเต็มชิบหายได้เลยเอาแล้วไททันทีวีแมนโกรธแล้วเว้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยคมกันหมูเด้งเอาไว้คมกันหมูเด้งนะครับโอ้โหพวกนี้ก็พวกเรายิงมันอ้าวไททันทีวีแมนตายแล้วอ้าว skibidi ไม่ไม่กูหวังกับมึงมากนะเดียวโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหไอ้พวกนี้ได้กินหมูเด้งรอบที่สามอีกแล้วเออดูหน้ามันดิดูหน้ามัน เอาละครับต่อมานะครับพวกฝูงซอมบี้ก็บอกว่า พวกแกแพ้ฉันตลอดทั้งเกมแล้วแหละฉันจะเอาต่อให้ละกันเอาเป็นพวกฉันเยอะก็พอเอาล่ะซึ่งพวกเรานะครับนะก็ได้เพิ่มกองกำลังฮิสบาร์มานะฮะโอเคเอาละรุยมาแล้วพวกซอมบี้เฮ้ยทำไมยืนนิ่งวะเอาละพวกเราต่อยมันดีเนี่ยมาเลยมากันให้หมดมามานี่โอ้โหไอ้พวกนี้บอกรุมต่อยบอลนี่เนี่ยต่อยต่อยต่อยเป้าต่อยเป้าต่อยเป้าเร็วเข้ายิงมันยิงมันโอ้โหนะครับดูดิดูดิพวกเราลุมตีไอ้นักกล้ามหินดิเร็ว <laughs> ยังไงพวกมันก็แพ้เพราะพวกเรายังเต็มไปหมดเลยตายพวกซอมบี้นะครับนะตายดูฮิตปาร์ดิโอ้โหปล่อยไฟใส่ตายไฟโคตรเท่อะเอาไฟโลกันนี่ไปกินซะไอ้พวกซอมบี้โง่เออเรียบร้อยนะครับส่วนที่เหลือว่ายังไง พวกเราพวกเราจะไปตั้งหลักไม่เอาแล้วเว้ยไปเรียกหัวหน้าเรามา นี่ไงหัวหน้าเราหัวหน้าเราจะกระทืบแกซะซึ่งฝั่งเรานะครับนี่ก็ได้เอาหัวหน้าของฮิสบัตมานะก็คือข้าคือโกเลมลาวา เอาละมาดูกันเกมนี้นะครับเกมจะเปลี่ยนแค่ไหนนะครับนะเอาละซอมบี้มันวิ่งมาแล้วแต่คราวนี้มันมีบอสยักษ์ด้วยโอ้พวกเราเตรียมตั้งรับโอ้เจ้าหมัดไปรับไปก่อนเออแล้วจากนั้นก็ไปพืชยิงตามโจมตี ปีนาโป ใหญ่มันวิ่งเข้ามาได้ตานเอาไว้ตานเอาไว้เออนะครับนะไอ้นี่เก่งมากเลยไอ้กล้ามหินเนี่ยเออมันปกป้องนะครับนะดูดิพวกซอมบี้แต่ตอนนี้ไอ้ซอมบี้หัวหน้านะครับไปทำอะไรอยู่ด้านนอกวะนะอุ้ยมันกระโดดข้ามเข้ามาเลยเอาดิเอาเราพวกเราเตรียมพร้อมรับมือปล่อยลูกยิงปิ้วปิ้วปิ้วเอา จะสู้มันได้ปะนะอ่ะเอา ตายง่ายแท้อะไรวะ ตายแล้วเหรอหัวหน้าใหญ่สุด เอาละท่านผู้ชมต่อมาพวกซอมบี้นะครับได้เปลี่ยนแผนเอาพวกคามิกาเซ่ skibidi มานะฮะซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าพวกนี้เนี่ยมันเตรียมพร้อมจะพลีชีพตัวเองตลอดเวลา <laughs> ไม่ว่ากำแพงแกจะหนาแค่ไหนพวกเราก็ทำมันพังได้โอ้ชิบหายแล้วแต่พวกเราไม่กลัวหรอกเพราะพวกเรามีพี่ใหญ่มาแล้วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ เอาละเว้ยแห่พวกเราคามิกาเซ่เว้ยตูมโอ้โหแม่งพีชีพจริงว่ะเฮ้ยพวกเราเข้าไประเบิดตัวใส่มันเลยดิตายตายเผาเรานักใช่ไหมไอ้พวกโง่โอ้โหเอาละเว้ยเอาละเว้ยนะครับนะอันนี้โคตรโหดนะครับไอ้ตัวไฟในเบนเทสเนี่ยพวกเราจะปกป้องเอ่อเทพของพวกเราเองหมูเด้งพวกเราจะไม่เป็นไรนะครับโอ้โหดีดีดีหัวหน้าใหญ่ต่อยทีเดียวไส้แตกนะครับนะเอาดิเอาดิโอ้ตายซอมบี้ซอมบี้บอกแหพวกเราผิดแผนแผนมันได้ไงวะ แล้วต่อมาฝั่งซอมบี้นะครับก็ได้ขายพวกตัวระเบิดพีชีพนะครับนะเพื่อมาซื้อ โอ้เสละ เออพวกเราชนะแน่เนื่องจากแพ้มาเยอะแล้วไม่ได้กินหมูเด้งสักตาเลยเอาเราเว้ยมันเอาบอสมาใหม่เว้ยเอาละพวกเรารู้ตูมตูมโอ้โหไปนะกองหน้าฉันไม่ไอ้หมัดไอ้หมัดไอ้หมัดหินของฉันเออยิงมันยิงมันให้มันระเบิดจะให้มันเข้ามาได้โอ้เออฮีทบาร์นะครับนะต้องเป็นหน่วยคุ้มกันนะครับส่วนไอ้บอดี้ดูดินะครับมันยิงแหลกเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเอามึงแพ้แล้วเหรอเอาไอชิบหายเอา กูยังไม่เห็นความสามารถมึงเลยไอ้บ้าโอ้ปะโถเอ้ยซวยเลยเอายังไงไอ้พวกนี้บอกอ๋อหลอนเว้ยมึงฮีทบัสมึงเลิกเผาสักทีเถอะโอ้เรียบร้อยนะครับฮีทบัส เก็บหมดอ่ะแล้วต่อมานะครับเหล่าซอมบี้นะครับก็ได้ไปจ้างปูฝาแฝดมานะครับนะซึ่งก็เป็นสัตว์ทะเลยักษ์ในตำนานนะครับนะแต่นี่แม่งเหมือนปูไทยบ้านเราเลยว่ะแค่มันตัวใหญ่เฉยๆ
อ่าที่จริงแล้วมันคือปูยักษ์ฝาแฝดในตำนานมันเป็นนักฆ่าฮ่าฮ่าฮ่าพวกเรา ขายชิ้นส่วนซอมบี้ของพวกเรา ให้มันเราเลยมีกำลังพลน้อยหน่อยช่วงนี้
แต่พวกเราจะปกป้องหมูเด้งนะครับนะโหมันวิ่งมาแล้วไอ้ปูยักษ์นี่โหดปะวะนะครับนะอาจจะไม่โหดหรอกแม่งตัวกระปุกกระปิกนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีแรงว่ะมันตีแรงว่ะ
จัดการมันเลยเจ้าปูฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้พวกเราจะกินมัน พวกเราอ้าวเฮ้ยไอ้ปูหายไปไหนวะเอ้าไอ้ปูสามแฝดแฝดเอ้ากูจ้างมาเสียฟรีนะเนี่ยเฮ้ย เออไม่ออกแม่งเอ้ยไร้ประโยชน์ กูสาดขายเพื่อนให้มันกินดูจากไอ้ปูยักษ์นี่จะกินพวกมันปรากฏว่าไอ้ปูยักษ์นี่กลายเป็นอาหารให้หมูเด้งซะงั้น
โอ้โหท่านผู้ชมครับคราวนี้ทีมพืชแข็งแกร่งแล้วนะฮะ มาแล้วต่อมานะครับเราพวกซอมบี้นะครับก็ได้ไปจ้างโอ้โหไอ้พวก skibidi นะกลัวโอ้โหดูหน้าตามันดิ
มันเสร็จฉันละคราวนี้
มันเอา skibidi มาอีกแล้วแต่ของพวกเรายังมั่นคงอยู่นะครับนะอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเพราะพวกเราชนะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเอาแล้วเอาแล้วไอ้พวกนี้มันทำบ้าอะไรได้อีกวะเนี่ย
เฮ้ยพวกเราจะยิง missile
โอ้ missile มาอีกแล้ว missile มาอีกแล้วไปกองหน้ากองหน้าไอ้บัตรหินสู้มันนี่เออต่อสองซอมบี้นะครับไอ้พวกซอมบี้นี้มันไม่เก่งหรอกดูมันดิโคตรมั่วเลยไปวิ่งเข้ามาในนี้ได้ไงวะมันกล้าเข้ามาได้ไงเนี่ยนะครับ
เอาละพวกเราเผามันจากระยะทางไกล อย่าให้มันวิ่งเข้ามาได้แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ ฮ่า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 กระจอกมากเลยว่ะตัวใหม่เนี่ยอ้าวไรหมอนั่นทำบ้าอะไรวะน่ะ เฮ้ยแกทำบ้าอะไรของแกโอ้ไอ้นี่มันเผาฉัน
โอ้โหไม่ว่ายังไงนะครับทีมพืชก็ชนะนะฮะแต่คราวนี้จะชนะหรือเปล่าถ้าโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เลือดฉันอยากกินพืช ฉันชอบฉันชอบ
โอ้ไอพวกบ้ามันเป็นตัวบ้าเลยเนี่ยโอ้โหทำไมเป็นหุ่นดัดแปลงโรคจิตไปเรื่อย skibidi ขนาดนี้
ตะกี้ฉันขอไปตั้งหลักฉันไปเอาพรรคพวกมาเพิ่มนะไอ้พวกนี้คือลูกน้องเบอร์หนึ่งของฉันเลย <laughs> จัดงานมันเลยลูกน้องแพทชีนไม้เลื่อย skibidi ของฉัน
โอ้ท่านผู้ชมจะสู้ไหวไหมเนี่ยดูมันดิโอ้โหวิ่งเร็วซะด้วยดูดิมันใช้ไปเรื่อยตัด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 โอ้โหแล้วก็เลเซอร์อู้ตายตายตายเฮ้ยแต่ฮิตบัสโอ้โหใช้พลังไฟดูดิ
ไอ้พวกชักโครกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยนี่โอ้โหอาดิไอ้พวกสามีบอกไอ้ชิบหาย
เออเด็กแกไอ้หัวหน้าน่ะโอ้ปะโถเอ้ยมันโคตรกากเลยว่านะครับกูไปจ้าจ้างพวกบ้านี่มาเลยนะครับ
ดูดิดูดิฮิตบาร์แบบโอ้โหหัวหน้าฮิตบาร์บอกเฮ้ยฉันจะปล่อยให้ลูกน้องฉันจัดการแล้วกันเฮ้ยไอ้พวกกระจอกพวกนี้มันจะไม่มีทางชนะพวกเราอีกตลอดกาล <laughs> สงครามนี้ยังอีกยาวไกล
อ่ะแล้วต่อมาเหลือไอ้หมอนั่นคนเดียวอีกแล้วไอ้หมอนี่บอก
ฝากไว้ก่อนนะเว้ยไว้เจอกัน อี พี สอง พวกข้าจะเอาตัวอนิเมะชื่อดังมาด้วยคราวนี้แต่ขอจัดการเจ้าฮิตบัสนี่ก่อนมันมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยน่ารำคาญ ข้าขอฝากไว้ก่อนละเดี๋ยวฉันไปปรึกษาหัวหน้าซอมบี้ฉันก่อนเฮ้ย